เออ เด้อพี่น้อง
โอ้โห รอบหัวค่ำ โอ้โห ได้ตัวใหญ่เลย นี่ ตัวใหญ่เนาะ มีข้างล่างอีก
ปลากะละมัง
โอ้ย
โอ้ย พอได้อยู่ พอได้อยู่
อันนี้มันจะ
โอ้ย แสดงว่าหัวค่ำปลาเข้า หมาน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 
โอ้โห นี่ตัวใหญ่ โอ้โห โอ้ ตัวใหญ่เนาะ
แม่นแม่น เฮ็ดปลาส้มนี่คือจังสีแซ่บ พอได้อยู่ พอได้อยู่ อู้ ได้หลายคักกว่าเก่าอีก
อุ้ย อันนี้รอบนี้ได้ตัวใหญ่ๆ เนาะ
รอบนี้ได้ตัวใหญ่ ได้หลาย ได้หลายกว่ารอบก่อน
ฝนก็ตก
แสดงว่าปลามักเข้ายามสิมืด ยามหัวค่ำ
ไป โอเค
ถ้าบ่นั้นก็นั่งเฝ้า นั่งยามมืด มืดมื้อมืดนี่แหละ สอดแจ้ง
<laughs>
จังสิได้เต็ม
เนาะ
พอดีละ โอ้ย สอดแจ้งก็พอดีเต็มกระป๋องพอดี
ไป โอเค หมานหมานหมาน
ได้พอต้มอยู่เด้อ
ตัวใหญ่